บทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสปะขะวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสธรรมะสารติสัตถาเทวมนุษยานังพุทโธปะคาวาติแปดธรรมานุสติสวาขาโตปะขะวตาธโมสันทิติโกอกาลิกโกเอหิปัสสิกโกอบปัญิโกปัจจจยะปัจจจตังเวทิตาโพเวนญูเฮติ ก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญติทางจัตตาทิปุริสยุคานิอัตถบริสปุคลาเอสปะควาโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณเนโยอนุตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บอที่สิบจินนามณีปียังมันตังจินนามณีปียังมันตังเยสังถาสังโกนางอุปสันติสเีหังมาตาปิตาวะอรหังปภูตันจะมหาราชาตะวังมังโปสันทุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเศธิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทศสมิงกินีวาทัตาปียังกันตังสารุตโตพระวันตุีสิทธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปียังจะท่านางศัพเพชนะปภูชนาปียังมะมะสิบเอ็ด สกตาวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรางเฮหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตชเญโสธินานสันตุปัตวาสเปทุกขาวูปสัมมินตุเตสกตวะธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปสัมมานังธรรมเตชเญณโสธินานสันตุปัตถวาสเปพยาวูปสัมมิน,น, UK, น,นมตาาุเ euh ต สกตวาสังครตะนังโอสถังอุดดัมังวรังอภูเนยังปาภูเนยังสังเกเตชเณสุทินานัสันตุปัตถวาสัพเพบุรรคาอุปสาเมตุเตอิติปิโสปควะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุกตโโลกะวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารทิสัตถาเทวามนุษยานังพุทโภคขวาติสวาขาโตขวะตาธโมสันติติโกอกาลิโกอหิปัสิโกอปะนัยโกปัจจตังเวทิตโพวิญูหิติ สุปฏิปันโนภขวัตตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภควโตตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภควโตตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภะวโตตสาวกสังโคยทิทางจัตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุคลาอิสปะขวโตตสาวกสังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตารังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปียังมันตังเนยสังทาสังโกนังอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะภูตันจะมหาราชาระวังมังโกสันทุโนทีปังการเทโวสโปเสธิกินจิเทวโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตาปียังกันตังสาริปุโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนะในเยมณีจินดาปียังจะท่านังสัพเพชนาพะกุชนาปียังมามะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมมังวรางหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเจนะสุทินานัสันตุปทวาสัพเพทุกขาวูปัสสเมตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมมังวรางปริลาหูปัสสะมานังธรรมเตเจนะสุทินานัสันตุปทวาสัพเพพยาวูปัสสเมตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมมังวรางอหุเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเจนะสุทินานัสันตุปทวาสัพเพรูคาวูปัสสเมตุเต อิติปิสโสปะขวาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกะวิทูอนุตตรปุริสธรรมสาระิสัทถาเทวมนุษสานังพุโทพธโธปะข,ขวาติสุปฏิปันโนปะขวตสวาคาโตปะขวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกอหิปัสสิโกโกอบนญยิโกปัจจตังเวทิตะโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสวังโคอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสวังโคยายะปฏิยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถุริสิปุคาลาเอสภควโตสาวกสวังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกะระเนยโยอนุตารังคุญยคิตังโลกสาติ จินดามณีปียังมันตังเัีสังถาสังโกนางอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังวังโปสันทุนโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกินเนวาทตาปียังกันตังสาริปุโตพบันตุเมสิธิลาพังชนะนเยมันิจินดาปียังจัทธานังสัพเพชนะะภูชนะปียังมามะ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังเทอีตังเทวมนุษสานังพุทธเตชะนสตินานัสสันตุปตวาสัพเพทุกขาวุปัสสมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหุปัสสะมนังธรรมเตชะนสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพพยาวุปัสสมนตุเตสกัตตวาสังครัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังคเตชะนสตินานัสสันตุปัตวาสัพเพโรคาอุปัสสมนตุเต บทที่ิชินบัญชรชยาสนากระตาพุทธาชิตว่ามารังสวหาหะนั่งจะตุสัจจาสพังระสังเยวิปวิกสุนารสภาตันหังกระราทโยพุทธาอัตถวีสติห้ากยานายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโทธธัมโมทะวิโลจนีสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสัพพะกุณกะโร หะทะเยเมอนุอนรุทธโธสาธิปุตโตจัตถคีเนกนุทันโยปิทิภากัสมิงโมคลาโนจะวามะเกทตคีเนสวะเนม่นหังอาสุงอานันทะราหูราหุโลกัสโปจะมหานามูอุพาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิทิภากัสมิงสุริโยว,วะปพังกรโรสนิสินโนสีริสัมปโนโสโปิตโตมุนิปุงขาโวกามา ภูมารักษโปเทโรมหิสีจิตตะวัตกโกโสมัมหังวัฒนีจิตนิจ,จังปาติถาสิขุนากวาโร ปุนนโนคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิมีชาตานลาเตติละกามะมะศีสาสีตินะมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะว,ว,วันโตชิตะวันโตชิโนรสาชาลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตา รตะตนงังปุระโตอาสิทขีเนเมตตะสุตตะกังทชัชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปะริตตจะอาตาณติยังสุตตะกังอากาเสชะนะชะทฏะนงังอาสิเสสาปาการะสันติตาชินานานาวะรังวะระสังยุตตาสัพ ตัปารการะลังกาตาวาตาวาตาปิตาทัศชาตาพาหิรัช,ชันตุปัวา,า,าวาอเศสวิณยังยันตุอนันทะอนันตะชินะเตชะสาวัสตโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัชะเรชินะปชะระมัชชะมหิวิหารตังมะอีตะเล สทาปาเลนตุมังสัปพเ,พเ,เตมหาปุริสาสัพ,พาอิเจวมันโตสุขุตะโตสุรัโคชิตาชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะช,ชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตะรายอสัพธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปชฉเรติบทที่สิบสามพหุงมหากาพหุงสหสมะภินิม,มิตะสาว มิตรสาวุทันตังคีมีขลังอุทิตะคารุระ,สะเสนะมารังทา,าท,ท,ทานาทิทมานาธมวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาภวเตชะยมังคลานิมาราติเรกามะพิยุชิตะสพ,พรติงโครามปนาลาวะกะมะคขะมะทัตทะขังขันตีสุทันตะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยมังคลานินาราธิริงกชวรังอติมัตภูตังทาวกิจะ จักกะมสะสนีวะสุทารุนันตังเมตตาภูสุเกเสกะวิทีนาชิตตวามุนินโทตันเตจะสาปะวะัตุเตเฉยมังคลานิอคคิตตะขัดขะมะหิหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทางคุลิมาละวันตังกิตีปิสังาตะมะโนชิตะวามุนินโทตันเตจะสาปวะตุเตเฉียมังคลานิกัตาวานะกัตมุทารังอิวัคพนียาจิตใจยะทุตตะ วจนังชนะกายะมัชเชสันเตนะโสมวิธีนาชิตวามุนินโตตันเตชะสาปวัตุเตเฉียมังคลานิสัจจังวิหายะมัติสัจกาวาเกตุงวาทาพิโรปิตะมานังอติอันตภูตังปัญญาปะทีปะชลิโตชิตวามุนินโตตันเตชะสาปวตุเตเฉียมังคลานินันโทปน,นันทพุชาคังวิปุทังมาหิตทิงปุเตนะเทระพุชาคที พุชัเคนะทมาปะยันโตอิทูปเสสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปะวัตุเตเฉยมังคลรานิทุกาหะทิติพุชเคนะสุทันทะหัดทางพรหมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังยานะคะเทนะวิธินาชุติวามุนินโทตันเตชะสาปะวัตุเตเฉยมังคระกะทา มังคลานิเอตาปิพุทธชัยมังคลาอัทฐคถาโย ο, วาจโนทินัทีเนสรารเตมตันทีหิตวานะนีกะวิธินาทานิจุป,ปัตวานิมกขังสุขังอธิขเมยยนะนโรสปัญโยมหากา มาหาการุนิโกนาโทหิตายะสัพพา,านินางปุเรตวาประมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะจัจจวเฉนะหุนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒนนเอวังตวังวิชยโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะอ,อปาราชิตะปัตลังเกสีเสปทะวิโปโคเรอภิเสเกสัพพุทธานังอัคคปัตโต ปโมทติสุนักขันตันสุมังคลังสุปภาะสังสุหุทิตังสุกนโนสุมุอุตตะโตจะยุสุยิตถังพรหมจาริสุ ปทักขีนางกายกรรมมังวาจกรรมมังปทักขีนางปทักขีนางมนกรรมมังปทปนิทีเตปทักขีนาปทักขีนานิกตะวาระพัตันเตปทักขีเนภวัตุสัพพมังคลังรักกันตุสัพเทวตาสัพุทธานุภาเวนสตาสุนติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสพธรรมานุภาเวนสตาสุนติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักกันตุสัพเทวตาสพสังฆานุภาเวนสตาสุนติภวันตุเต บทที่สิบสี่ปฏิทานคถายาติวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคาเรโพธิคาเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมทานีนะภวันเตปุชิตาสทิงกรุณเตถาวิหารมัณฑเลถีราจะมัจฉานาวกาจะพิขวโวสารามิกาธานาปติอุปัสากาคามาจะเทสานิขามาจะอิสาราสัป,ปะสัป,ปานะปูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาปุชาเยปิอะ จะอันทัมภวะสังเสรชาตาอทวุปปาติกานิยายานิกังธรรมวัตรังปฏิจตเตสเพปิทุกขสกุณตุสังขยังสัทตุจิรังสตงังธรรมธรรมัตถราจะปุคลาสังคโฆโหตุสมัคโคว,วัตถายะจะหิตายะจะอมเหรขันตุสัทธรโมัพเพปิธรรม,มจาริโนวุตติงสัมปาปุเนยมา เนยเนยยามะธรรมเมอาริยปะเวทิเตสะปะสันนาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังวะปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุติภาวายะสัตานาังสัทธมิสัมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมณราชโานปะชังรักขันตุสัปทา บทที่ิเทวตาอุยโยชนะคถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปปตาจนิพยาโสกปัตาจนิโสกาโตาาตาตาาหพพตญญสสุสัพเพปิบานิโนเอตาวตาจะอมหิสัพพตังปุญญสัพสัมปะทังสัพเพเทวนุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังท,ทันตุสัทธายสีลงังรักขันตุสัพพธาภาวนาริ ภาวะนาภิรตตาโหตุขัจฉันตุเทวตากตาสเปพุทธาพรัปปตตาปัจเจกาัจะยังพระลังอรหันตานัจะเตชีนะักขังพันธามิสัพโสบทที่16สุมังคะคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพธามานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตารัง โหตุสัพพังสุมงคลังรักขันตุสัพปเทวตาสััสสังคานุภาเวสโสเวนะโหตีโหตุนิหันตารัง ด้วยอนุภาพแห่งสรจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระตนะใจด้วยการสัตยายบทสวสดมนตพระสูตรพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกไปทั้งกวงเจญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวสัตยาบดสวมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดจง อำนวยพรให้แก่ว,วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลตามควองถึง3สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งปะปะิฏฐ์ทรงสมเดศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเธอ